จะเป็นยังไงถ้า GazerBeam กับ Gamma Jack ยังไม่ตายอ่ะแต่ในเกมเลโก้นะพวกเขาจะมีบทบาทยังไงบ้าง ผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ซีนแรกก็จะเป็นซีนที่ Mister Incredible มาดินเนอร์กับครอบครัวนะครับ และจะมีการกล่าวถึง GazerBeam ในหนังสือพิมพ์เหมือนในหนังเลยนะครับทุกคนแตกต่างกันที่ว่าบ๊อบจะยังนั่งในห้องครัวนะครับเนี่ยครับบ๊อบดื้อนะครับอันนี้บ๊อบคือบ๊อบรักเมียนะครับ <laughs> ไปนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในห้องปกตินะครับอะไรประมาณนี้นะครับเขาประกาศหาคนหายอยู่นะครับก็คือไซมอนเจพาราดิโนนั่นเองนะครับซึ่งจะตรงกับเลโก้เลยนะครับทุกคนโอ้โหเป๊ะๆเลยประกาศหาคนหาย
GazerBeam
ช่วยไปอ่านหนังสือพิมพ์ที่โต๊ะปกติได้ไหมอ๋อฮะบทที่ 2 เจอ GazerBeam ตัวเป็นๆฉากนี้จะเหมือนในหนังเลยครับที่ Mister Incredible จะต้องหนีจากซินโดรมนะครับโดยการกระโดดลงที่น้ำตกนะครับแล้วก็ไปเจอกับโครงกระดูกของ GazerBeam นะครับแต่ใน The LEGO Incredible นะครับ GazerBeam จะยังมีชีวิตอยู่นั่นเองไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
โอ้โอ้โอ้ยหายใจไม่ออกโอ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตามะพร้าวอุ้ยมันซินโดรมเลยอะไรวะเนี่ย
จ๊ะเอ๋
เอ้ยตกใจ
นี่ใครนะนายมาทำอะไรที่นี่
GazerBeam นี่นายยังไม่ตายเหรอเนี่ยฉันเป็นห่วงนายแทบแย่เลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันรู้จักนายเหรอ
ก็แง่สิก็ฉันเองไงบ๊อบ Mister Incredible อะ
Mister Incredible ใช่ใช่บ๊อบนายนี่เองฉันจำได้แล้วนายบ๊อบนี่เอง
ใช่แล้วนายดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะนายโอเคดีไหมไซมอน
ฮะใช่ฉันว่าฉันน่าจะโดนมะพร้าวกระแทกหัวมานะความจำฉันก็เลยเสื่อมนะ น่าจะเป็นตอนที่ฉันสู้กับพวกหุ่นยนต์ที่ไม่มีวันยอมแพ้พวกนั้นนั่นแหละนะ
นั่นแหละเราต้องหยุดไอ้คนที่สร้างหุ่นพวกนั้นขึ้นมาไงเพื่อนนายพร้อมที่จะกลับมาทำงานของซุปเปอร์ฮีโร่ไหม
การไปสูดอากาศข้างนอกสักหน่อยก็คงดีนั่นแหละนะ
มันต้องให้มันได้อย่างนี้สิ
ใช่ใช่ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วบ๊อบเราไปกันเถอะ
เยี่ยมไปลุยกันเลยพวก
ไอ้เจ้าหมอนั่นเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ยจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพวกมองมาทางนี้
คุณจะปลดล็อกตัวละคร GazerBeam ได้นะครับจากการเล่นเนื้อเรื่องหลักของเกมไปเรื่อยๆจนถึงด่าน Return to No Man is an Island นะครับเมื่อคุณเล่นด่านนี้จนจบนะครับตัวละคร GazerBeam ก็จะปลดล็อกให้คุณได้ใช้งานได้นะครับโอ้โหเล่นได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับคุณจะได้เห็นวีรเกรียนของ Mr. Incredible แล้วก็ GazerBeam นะครับซึ่งคุณไม่มีทางเห็นในหนังแน่นอนครับเพราะว่ามันคือเลโก้นะครับอย่างเกรียนเลยนะครับโอ้โหอย่างปั่นนะผมอย่างชอบเลยเนี่ยโอ้โห Mr. Incredible กินเค้กด้วยนะครับว่าแล้วทำไมลงพุงนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นฉากเดียวกับในหนังเลยครับที่ Mr. Incredible นะครับกำลังจะถือโมไอทะลุเข้าลาวานะครับแต่เกือบไปแล้วครับมิราดเดินออกมาพอดีครับคือตรงเป๊ะๆกับในหนังเลยนะครับแค่เรามี GazerBeam ก็แค่นั้นเองนะครับนะครับ <laughs> โมไอตีลังกาใส่หูกระต่ายด้วยนะครับงงเลยนะครับเธอก็งงนะครับนะครับในหนังมันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ยในหนังมันเป็นแบบนี้ต้องตั้งแบบสมบูรณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าไอ้ Incredible มันตีลังกานะครับทุกคนนี่ครับ GazerBeam นะครับโอ้โหนะครับนี่ครับเธอก็ตกใจนะครับเอ้ยมันกลับมาเหมือนเดิมได้ไงวะเนี่ยเออช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> นะครับใส่หัวมะพร้าวด้วยครับเพิ่งโดนมะพร้าวโขกหัวไปนะครับเอ้ยโมอายแล้วจะถือมาทำไมเล่านะครับ Mister Incredible โอ้โหมึนเลยครับมิสเตอร์มึนหัว
น่าจะ
โดนมะพร้าวกระแทกหัวทั้งคู่นะครับเนี่ยผมว่านะครับแต่ว่า Mister Incredible ก็ได้เข้าไปที่ประตูลาวาแล้วนะครับทุกคนเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยนะครับนี่ครับนี่ครับโอ้วิ่ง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 เหมือนเลยแท้ๆนะครับแค่มี GazerBeam นะครับ <laughs> นะครับอะไรวะเนี่ยวิกผมใหม่งั้นเหรอโอ้โห นะครับ GazerBeam เขาก็มากับ Mister Incredible เลยครับไม่เหงาแล้ว
รหัสมันอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวฉันเอง นี่ดูฉันนะ KRONOS นี่โครนอสไง
อันโดเอ้ยฉันก็รู้แค่นี้ นี่มาดูหุ่นยนต์มันดีกว่านี่หุ่นยนต์มันเครื่องดูดฝุ่น
<laughs> นะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าหุ่นยนต์ของซินโดรมนะครับในภาคนี้นะครับมีดีไซน์คล้ายเครื่องดูดฝุ่นมากเลยนะครับทุกคนโอ้โหนะครับเขากำลังจะสื่อว่าเวลาเลโก้หายนะครับมันจะชอบไปหายใน2สิ่งนี้นะครับเช่นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้นะครับส่วนผมนะครับชักโครกครับ <laughs> นะครับเลโก้ตกชักโครกนะครับนี่ครับเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยนะครับซินโดรมวางแผนจะทำลายเมือง
เราต้องรีบไปกันแล้วล่ะเหลือเวลาไม่มากแล้ว
นะครับทุกคนครับหลังจากตรงนี้ GazerBeam เขาก็จะไม่มีบทแล้วนะครับทุกคนครับคือบทเขาจะจืดจางหายไปเลยนะครับทุกคนนะครับก็คือเขาว่าแค่มาโดนกรรมตกระกรรมลำบากกับ Mister Incredible เฉยๆนะครับโดนกับดักร่วมกันและนี่ก็จะเป็นเสียงพากย์ของ GazerBeam ในเวอร์ชันเลโก้นะครับเขาจะพูดในสถานการณ์ต่างๆนะครับทุกคนโอเคไปรับชมรับฟังกันเลย
ในสายตาของผมถ้าคุณต้องการทนายความให้ติดต่อไซมอนเจพาราดิโนเพราะคุณไม่สามารถทนกับเลเซอร์ของผมได้แน่นอนแกจะได้ก่ออาชญากรรมครั้งสุดท้ายแล้ว ความยุติธรรมไม่เคยอยู่ไกล ศัตรูของฉันอยู่ในสายตาแล้วเป็นเกียรติของผมที่ได้ดูแลประชาชนให้ปลอดภัยฉันควรจะเข้ากลุ่ม The Trinity อีกครั้งแต่พวกเขาไม่เคยรับสายฉันเลย
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับชื่อเก่าฮีโร่ของ GazerBeam นะครับก็คือ Viewpoint นั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆคิดว่าชื่อ Viewpoint มันเหมือนรายการทีวีตลกอะไรประมาณนี้แหละครับทุกคนแบบรายการทีวีที่ไม่มีใครดูอะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น GazerBeam นะครับทุกคน Gamma Jack มีวิธีที่ง่ายกว่าครับคุณสามารถปลดล็อกเขาได้ทันทีเลยโดยการใช้
สำหรับ
cheat code นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Enter Code G1MHR7 นะครับคุณพิมพ์ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้ตัวละคร Gamma Jack มาเล่นกันแล้วนั่นเองนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โห
ซึ่งเหมือน
คลิปที่แล้วนะครับที่เราเล่าเกี่ยวกับพลังของเขาไปนะครับรังสีเขาจะเกี่ยวกับรังสีแกมมานะครับเขาจะปล่อยพลังแกมมาแบบนี้ได้ออกมานะครับโอ้โหนี่ครับ นะครับพลังอย่างตึงนะครับนี่ครับปล่อยแบบเป็นแบบว่าลูกบอลก็ได้นะครับหรือจะปล่อยเป็นลำแสงก็ได้นะครับนี่ครับโอ้โหบินได้ด้วย <laughs> โอ้บินได้จริงๆด้วยนะครับตัวละคร Gamma Jack นะครับลองจินตนาการนะครับทุกคนถ้าสมมติ Gamma Jack ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้ว Gamma Jack เจอโจรแบบนี้นะครับทุกคนแล้ว Gamma Jack ต่อยโจรแบบเนี้ยนะครับเนี่ยโอ้โหต่อยโจรตัวแหลกเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับโอ้โหเริ่มต้นวายร้ายคนใหม่
โอเค
ครับเราจะมาดูบทพูดของ Gamma Jack ในเลโก้กันเลยนะครับผมที่น่าสนใจ
ในฐานะฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนี้ ประชาชนก็โชคดีที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับซูเปอร์ฮีโร่อย่างฉัน ฉันจัดการกับ Gamma Jack ทุกคนมาหมดแล้ว ไม่มีใครเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ดีไปกว่าฉันอีกแล้ว ฉันไม่เคยยั้งมือ ถึงเวลาแล้วที่เราจะดวลกัน แกเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอ เรียกฉันว่า Gamma Jack หรือ Handsome Jack ก็ได้ ฉันเก่งกว่าพวกแกเยอะ แล้วจะพยายามไปเพื่ออะไรกัน อาชญากรรมที่แท้จริงก็คือที่ฉันตัดคำว่า Handsome ออกจากชื่อของฉันยังไงล่ะ ดูจากบทพูดแล้วนี่มันวายร้ายชัดๆเลยนี่หว่า